เอ่อสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ เอา ก่อนอื่นก็ขอ อ่า สวัสดี พี่น้อง ทางสปป.ลาว นะครับ สุขูสุคนโดยนะครับเด้อ แล้วก็ เมียนเมียนมากัมพูชาอินโดนีเซียมาเลเซียไต้หวัน เกาหลีใต้อ่าบ้านนี้มีฮอดสหรัฐอเมริกาครับ ติดตามช่องพ่อใหญ่เปียก ขอขอบบุญขอบคุณครับเอามื้อนี้พ่อใหญ่เปียกสิมาจัดรายการเรื่อง มี เอฟ ซี ถึงโทรมาถึงคอมเมนต์มาล่ะครับ อันเอารถไถเดินตามมาดัดแปลงแล้วสิได้อีหยังแน่ว่าสั่น เอา เอาครับ คลิปนี้ก็สิมีคำตอบครับ เอารถไถเดินตามมาดัดแปลง เป็นรถไถน้อยนั่งขับแล้วสิได้อีหยังว่าสั่น นะ เอาก่อนอื่นครับ สิ่งที่เฮาได้นะครับก็คือ ล้อหน้าครับ เป็นแบบก้างปลา เห็นบ่ครับ นะล้อแทรกเตอร์ล้อหน้า ขอบสิบสี่แบบก้างปลา ต่อมาล้อหลัง ขอบสิบหก ก็เป็นก้างปลาแบบแทรกเตอร์แหละครับสวยงาม อ่า ต่อมาอีกก็คือนะครับ ใบดันดินนานะครับใบดันดินนานี่ครับ ความยาวกับประมาณ เมตรสิบเส้นสูงประมาณสี่สิบห้าเส้น ใบดันดินนานะครับ กระบอกไฮดรอลิก สำหรับยกขึ้นยกลงใบดันดินนา ต่อมากับระบบไฟเลี้ยวครับนี่ ระบบไฟเลี้ยว นะครับ มีสองทาง นะครับซ้ายขวาแล้วก็ทั้งหลังน้ำนี่ครับ นี่มาเบิ่ง นี่ครับ นี่ สวยงามครับ อันนี้ไฟเลี้ยว อันนี้เลี้ยวขวานี่ นะครับ ทั้งนั้นก็ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไฟเลี้ยว นะครับเอาต่อมา ได้อย่างเนี้ย ผานพ่วนครับนี่ นี่ผานพ่วน นะก็สิได้สี่ผานครับ อ่าได้สี่ผาน นะครับ เสร็จแล้วก็ได้ โครงหลังคาครับโครงหลังคานะครับ อ่า ได้โครงหลังคาสวยงามครับ บ่ต่างกับรถสมเฮาดอกนะครับ ต่อมากับเบาะหลัง อ่าแฮนด์วาล์ว ตัวนี้แหละครับควบคุมขึ้นลงของ ใบดันดินนากับ ผานพ่วนนะครับ ยกขึ้นยกลงตัวนี้ควบคุม นะครับ ต่อมาอีกก็คือ นะครับ ก็สิมีถังนะครับถังไฮดรอลิกพวงมาลัย เอาว่าให้มันละเอียดนะครับ สิว่าให้ละเอียดว่าได้อย่างเนี้ย นะครับหลายคนยังบ่เข้าใจผมจะได้อย่างเนี้ย อันเอารถไปเฮ็ดน้ำพญายหลวงอ่ะ นี่ครับตามนี้แหละครับ อันนี้ก็ปั๊มครับ ปั๊มไฮดรอลิกนี่ปั๊มไฮดรอลิกก็ซ้ำหัวใจมันเลยครับ หัวใจในการ ปั๊ม น้ำมันไฮดรอลิกไปดันกระบอกสูบนากระบอก กระบอกไฮดรอลิกนากระบอกไฮดรอลิกหลังนี่ครับปั๊ม นะ กระดัดแปลงให้สวยงาม นะครับ นะ เอาก็จะเข้าใจแล้วเนาะครับเนาะ นะท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามแล้วก็ผู้โทรมาถึงคอมเมนต์นั่นละ อันผมเอารถไถเดินตามมา มาให้พ่อใหญ่หลวงเฮ็ดน่ะนะ นะผมสิได้อย่างแน่ นี่แหละครับได้ตามที่ผมบอกมาแหละครับ ในราคาดัดแปลงเจ็ดหมื่นบาทครับเจ็ดหมื่นบาท แต่ว่าบัดนี้ อย่าเฝ้ามาเด้อครับ อีกจักสามปีค่อยเอามา มันแน่นครับแน่นอีหลี พ่อใหญ่หลวงเฮ็ดบ่ทันดอกเดียวนี่ ครับจักสองสามปีค่อยเอามาเด้อ นะครับรถแน่นรถหลายเฮ็ดบ่ทัน ลูกค้าทั้งจมทั้งด่าล่ะพ่อใหญ่หลวง นะเอาเข้าใจตามนี้เด้อครับเด้อ ท่าน ลูกค้าหรือผู้ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่สนใจก็ ขอให้เข้าใจตามนี้เอาพ่อใหญ่เปียกอะ ตอบแล้วครับอ้าวขอขอบคุณครับสำบายดีครับจากพ่อใหญ่เปียกครับ